อยู่ที่อำเภองาวครับตรงนี้ก็เป็นตลาด นะฮะ เช้าๆ อยู่ข้าง สะพานลำน้ำแม่งาวครับ น้ำแม่งาวจะอยู่ทางขวามือของผมเนี่ย ก็เป็นย่าน เก่าๆนะครับ ถ่ายบรรยากาศมาฝากกันนะครับพยายาม เจออะไรก็เก็บมานะครับบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย มันไม่ใช่ที่ท่องเที่ยวครับแต่ว่า อันนี้ก็เป็น เขาเรียกสีสันเนาะ ด้านนู้นเป็นตลาด แล้วก็มีขายกล้วยทอด หมูปิ้ง ปลาท่องโกครับ โจ๊กเยาวราช โอ้ตรงนี้ก็คงเป็นย่านเมื่อก่อนคงคึกคักครับเป็นตลาดแล้วก็ขึ้นมาจากลำน้ำงาวด้านนู้นนะครับสมัยก่อนก็คงมีเรือมีอะไรมาขึ้นด้วย แล้วก็นี่เป็น ด้านนี้ก็เป็นตลาดครับนี่ขายของชำ เตานี่เป็นเตาแบบใช้ฟืนนะครับเขาทำยื่นๆอย่างเงี้ยก็คือ เอาไม้ฟืนวางได้นะฮะ บ้านคุ้มซอย1นะครับ ขนมขายไงครับ
ถุงละ10 บาทค่ะ
เอาถุงหนึ่ง เขาเรียกอะไรครับเนี่ย
อันนั้นไข่หงส์อันนี้ไข่เหี้ย
อ๋อไข่หงกับไข่เหี้ยนะอันนี้ไข่หงเนาะ
อ่าค่ะ
นี่ไข่เหี้ย
ชื่อไม่พอเลย
ชื่อไม่ชอบแต่อร่อยเนาะ
แต่อร่อยค่ะ ตั้งชื่อซื้อไหม
ตรงนี้เรียกกาดอะไรครับ
ตลาดงาวค่ะ
ตลาดงาวเนาะ20ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ชื่อไม่เพราะเลย
ซื้อ ไข่หงกับไข่เหี้ยมานะครับ โอ้น้องหมาเพียบเลย นี่ครับเตาแบบเตาฟืน ถ้าไม่ใช่เป็นถ้าเป็นเตาถ่านเนี่ยจะมีแค่อย่างนี้นี่เอาถ่านใส่นี่ใส่ฟืนได้ ก็ บรรยากาศตอนเช้าที่อำเภองาวครับผม จังหวัดลำปางนะครับตรงนี้ อยู่ใต้พะเยามาหน่อยเป็นลำปางติ่งที่ขึ้นมาทางพะเยา เดี๋ยวผมก็จะเดินทางไปจังหวัดพะเยาต่อ ตรงนี้หน้าเมืองนะครับเลี้ยวซ้ายไปก็สะพานแขวน เมืองงาว แล้วก็20 บาทครับไข่หงกับไข่เหี้ยนะครับ ไข่เหี้ย <laughs> ที่พักสายตรวจศรีหิรัญ ครับผม แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ FWLTHAI เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับนี่ถนนวังซ้าย นะครับ อย่าลืมสมัครสมาชิกกันนะครับสวัสดีครับ